สามราศีการงานช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆ เพื่อนร่วมงานจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังสุดๆ คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงการงานกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีกุมการงานฝากงานให้ใครทำควรมีการตรวจสอบให้ดีอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป ราศีเมษการงานระวังถูกนินทาใส่ร้ายจากผู้ไม่หวังดีทำได้เพียงนิ่งให้มากเท่านั้น ราศีเมถุนการงานอย่าไปคาดหวังกับใครมากจนเกินไป มีโอกาสที่จะผิดหวังและเสียใจสูง เช็คดวงการงานทั้ง สิบสอง ราศีได้ที่ เฟซบุ๊ก เด็ดดวง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน ดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง สิบ คำถามเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า